จิ๋นซีฮ่องเต้ผู้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลก จิ๋นซีฮ่องเต้เดิมมีชื่อว่าอิงเจิ้ง เกิดในช่วงปีพศสองร้อยแปดสิบสาม เป็นยุคที่จีนแบ่งการปกครองเป็นเจ็ดรัฐใหญ่ โดยอิงเจิ้งเติบโตมาในรัฐฉิน ซึ่งเป็นรัฐที่กันดารและล้าหลังมากที่สุดในเจ็ดรัฐ อิงเจิ้งได้ขึ้นมาเป็นผู้ปกครองรัฐฉินเมื่อตอนอายุ สิบสาม ปี เขาได้วางแผนพัฒนารัฐฉิน โดยได้เปิดรับผู้มีปัญญาและความสามารถจากทุกชนชั้นและทุกรัฐทั่วแผ่นดิน ให้มาช่วยแก้ไขกฎหมาย การเมืองและเศรษฐกิจ จนสามารถพัฒนารัฐฉินที่เคยล้าหลังให้เจริญและมีอำนาจขึ้นมาได้ และเพราะความเก่งกาจของอิงเจิ้ง ท่านจึงสามารถทำลายอำนาจรัฐอื่น และรวบรวมเอาทั้งเจ็ดรัฐผนวกเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นจีนแผ่นดินใหญ่ได้สำเร็จ ต่อมาท่านจึงสถาปนาตัวเองเป็นฉินซื่อหวงตี้ หรือจิ๋นซีฮ่องเต้ จักรพรรดิองค์แรกแห่งราชวงศ์ฉิน ในยุคของจิ๋นซีฮ่องเต้ได้สร้างความเจริญมากมายให้กับประเทศจีน เช่น กำหนดให้ทุกรัฐใช้ตัวอักษร กฎหมาย และสกุลเงินให้เป็นแบบเดียวกันทั้งประเทศ รวมถึงการสร้างกำแพงเมืองจีน หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกด้วย แต่ก็มีหลายคนมองว่าจิ๋นซีฮ่องเต้คือจักรพรรดิผู้โหดร้ายองค์หนึ่ง เพราะท่านสั่งให้เกณฑ์คนนับล้านไปสร้างกำแพง พระราชวัง และสร้างสุสานอันยิ่งใหญ่ของท่าน ทำให้ประชาชนได้รับความทุกข์ยากลำบากไปทั้งประเทศ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นว่ายังไงคะ?